สวัสดีค่ะ วันนี้ทำต้มจืดเต้าหู้หมูสับใส่สาหร่ายมาฝากค่ะบอกเลยวันนี้น้ำซุปเข้มข้นอร่อยมากแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะเรามีรสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมูมาเป็นน้ำซุปให้เราในวันนี้ค่ะ วิธีทำก็ง่ายแถมประหยัดเครื่องปรุงไปอีกเยอะเลยนะคะ เราจะเริ่มจากใส่น้ำสะอาดหนึ่งลิตรค่ะ
ค่ะ ตามด้วยรสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมูลงไปค่ะ
พอน้ำเดือดให้ซุปก้อนละลายค่ะ เราก็จะได้น้ำซุปสีทองใส โดยที่ไม่ต้องปรุงรสเพิ่มแล้วนะคะในน้ำซุปจะมีรสชาติเข้มข้นเต็มรสหมูแบบคูณสองสรรเฉพาะกระดูกเอวเล้งและคาตังทำให้ซุปหวานหอมครบรสในก้อนเดียวตอนนี้น้ำซุปของเราก็เดือดแล้วค่ะ
เพราะ คัด ตอน
ก็จะใส่หมูสับลงไปค่ะ
ค่ะ
รอให้หมูสุกแล้วก็จะเติมผักกาดขาวลงไปนะคะ ตามด้วยแครอทและเต้าหู้ไข่ค่ะ เมื่อทุกอย่างสุกดีเราจะใส่สาหร่ายลงไปค่ะ กดให้จมน้ำแกงนะคะ และเพิ่มความหอมและสีสันด้วยต้นหอมค่ะ เราก็จะได้ต้มจืดที่มีน้ำซุปอร่อยครบจบในก้อนเดียวแล้วนะคะวางจำหน่ายที่ตลาดทั่วไปเซเว่น
มี
บิ๊กซี และโลตัสอร่อยจริงท้าให้ลองค่ะ
ค่ะ